ต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยวันนี้เผชิญทั้งศึกในและศึกนอก ศึกข้างในก็คือว่าตัวแปรต่างๆ ด้านเสถียรภาพด้านการเมืองมีปัญหาอย่างหนักกำลังซื้อหนี้ของประชากรหนี้ครัวเรือนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เพราะฉะนั้นจะกระตุ้นยังไงจะขับเคลื่อนยังไงก็ติดกับดัก ข้างนอกเรื่องของ geopolitics นะฮะเรื่องของทรัมป์เรื่องของภาษีอเมริกาที่ให้เวลาเรา เก้าสิบ วันในการที่จะปรับภาษีหรือไม่นั้น ยังเป็นแรงกดดันของคนทั้งโลก ซึ่งทำให้เศรษฐกิจไทยเผชิญทั้งปัญหาภายในและปัญหาภายนอกของเราเอง
ประเด็นใหญ่คือ
ครับ
รัฐบาล ผู้นำรัฐบาลคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะตัดสินใจบริหารจัดการปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้อย่างไร
อืม ครับ
ไม่ให้คนไทยทั้งหมด กระทบกระเทือนและอยู่กันยากครับไม่ปรับไม่เปลี่ยนเราเจอปมปัญหาแน่นอน
ครับ
ตอนนี้
อืม
พี่วีอันนี้โลกนะโลกมองไทย
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าเศรษฐกิจโลกจากภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics และมาตรการของทรัมป์เนี่ย จะทำให้ขนาดเศรษฐกิจและอัตราการเติบโตของทั้งโลกหดตัวลงเหลือเท่าไหร่
สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่บอกคือเศรษฐกิจไทยเนี่ยพึ่งพาต่างประเทศเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจี
อ่า
ดี พี พอประเมินเขาบอกประเมินโลกเสร็จก็ประเมินไทยเนี่ยจะโตแค่ หนึ่งจุดแปด
นี่นัก
หนึ่งจุดแปด นะ
ลูกน้องพี่วีเนี่ย
ครับ
น้องไอ้นักข่าวเราเนี่ย
ครับ
ไปซักถามมาจริงๆถามว่าแล้วคุณมองไทยเท่าไหร่ออกมาเท่าไหร่
หนึ่งจุด
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
หนึ่งจุดแปด นี่ต่ำมากนะนี่ยังมองดีนะ
เออ
ยังมองดีศักยภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังอ่ะท่านรองพิชัยเนี่ย บอกตลอดว่าศักยภาพของเศรษฐกิจต้องโตประมาณขั้นต่ำนะ
อ่า
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
สามจุดห้า
และที่ผ่านมาก็ประเมิน สองจุดห้า เนี่ยโอ้
อืม
สองจุดห้า บอกเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากแล้ว
นี่ถ้าเกิด หนึ่งจุดแปด นะ หนึ่งจุดแปด ยังมองดีอยู่นะ
โอ้ยเหนื่อยเลย
ทำไมถึงมองมีเศรษฐกิจโลกทำไมโตน้อย
ทำไมโตน้อย
นี่
เหตุเพราะอะไร เพราะโลกทั้งโลกเจอวิกฤตเหมือนกันตอนนี้ห่วงโซ่การผลิต
เออ
ห่วงโซ่ที่เป็นภาคการขนส่งและโลจิสติก wait and see จากมาตรการนี้หมดเลย
ไอ้นี่คือประเมินหลังจากทรัมป์ประกาศมาตรการแต่ก่อนที่ทรัมป์ประกาศอะโลกจะโตที่
มาตรการทำ นะ
สามจุดสอง
หายไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เออนั่นนี่
อ่า
เนี่ยก็เหลือ สองจุดแปด ไง
มันบอกเราได้เรื่องหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราเจอปัญหาแน่
ครับ
เราประเมินภาวะเศรษฐกิจและตั้งงบประมาณจากขนาดเศรษฐกิจของเราเติบโต สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
วันอย่างที่บอกตอนนี้เราอยู่ในการประชุมเพื่อกำหนดงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพั หกสิบเก้า เนี่ย
อ่า
ถ้าเรายังคิดแบบเดิมคือโลกเนี่ยเปลี่ยนข้างในนี้ก็เปลี่ยนแต่เรายังคิดแบบเดิมเนี่ยแบบนี้มีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้น กำลังที่จะร่างงบประมาณปีหกเก้าเนี่ยให้คิดใหม่เลย
อ่า
ให้คิดรับแผนแผนกระตุ้นเศรษฐกิจต้องคิดใหม่เลยว่ามันมีสิ่งแวดล้อมหรือตัวแปรใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นเปลี่ยนบริบทเปลี่ยนวิธีคิดก่อนที่จะกำหนดทิศทางอะไรแล้วแต่นะ
โลกมันเปลี่ยนยังไงนี่ดูนะ
มาดูนี่ของเราเมื่อกี้ที่
คือ
ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าโตแค่ปีนี้จะ หนึ่งจุดแปด เนี่ยนี่นะ
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
และปีหน้า หนึ่งจุดหก นี่นะ หนึ่งจุดแปดหก มาดูคู่แข่งอย่างเอาเอาพี่
พี่วีพี่วีดูนี่ก่อนนะเดิมเรา สองจุดห้า
ครับ
พอปีตอนนี้ปรับลงมาเหลือ
ปีนี้ปีนี้ หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปด
ปีหน้า
พอปีหน้าเรา หนึ่งจุดหก เราสารวันเตี้ยลง
เออ
ถ้าไม่ทำอะไรเลยนับวันรอเลยครับ
พี่โอดูคู่แข่งนี้
เราจบเลย
พี่โอดูคู่แข่งอย่างเวียดนามแล้วกันนะ
อ่าเวียดนามเท่าไหร่เดิม
ปีที่แล้ว เจ็ดจุดหนึ่ง
ปรับใหม่
ปีนี้เนี่ยก็ปรับก็ปรับคือปรับลดเวียดนามแล้วนะ ห้าจุดสอง
เหลือ เออ
ปีหน้า สี่จุดศูนย์
สี่จุดศูนย์
ปีนี้ ห้าจุดสอง ของเราเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดแปด
เออ
เอาประเทศไหนอีกเอาอินโดนีเซียไหมหรือมาเลเซีย
เอา เอาผมดูนี่ก่อนเอาเอามาเลเซีย
โอ้มาเลเซียคู่แข่งสำคัญ
ห้าจุดหนึ่ง
ห้าจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง
และ
ปีนี้จุดหนึ่งและ สามจุดแปด
มันถดถอยกันทั่วหน้าครับ
แต่ว่ายังสูงกว่าเรานะ
เอามาดูนี่อีกเพื่อให้เห็นภาพเอามาดูไหนดูสิงคโปร์ดีกว่าพี่วี
สิงคโปร์ปีที่แล้ว สี่จุดสี่ปีนี้
ตอน
สองจุดศูนย์
และปีต่อไป
หนึ่งจุดเก้า เนี่ย
คุณเห็นภาพไหม
นี่ขนาดสิงคโปร์แบบขนาด จี ดี พี ใหญ่แล้วนะ ยังโต
เอา
สองจุดศูนย์ เลย
เอางี้เอาอาเซียนแล้วกันเพราะเราค้าขายกับอาเซียนค่อนข้างเยอะอยู่ข้างล่าง
อาเซียนใช่ไหม อาเซียนนะอาเซียนนี่นะ
อาเซียน อ่า
สี่จุดหก ปีที่แล้วปีปีนี้
และปรับลดลงมา
สี่จุดศูนย์
แล้วปีหน้า
สามจุดเก้า เอาเป็นว่าเนี่ยอาเซียนโดยเฉลี่ย สี่จุดศูนย์แต่ของเรา
เออ
หนึ่งจุดแปด อ่ะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอาเซียนอ่ะ
เอางี้ไม่ปรับทัพในกระบวนการบริหาร
ครับ
ไม่ปรับกลยุทธ์ในเชิงนโยบาย ไม่เปลี่ยนคนทำงาน เราเจอปัญหาแน่
เออนะ
เจอปัญหาแน่
เราใส่อะไรใส่แบบเดิมก็ได้แบบเดิมกับสถานการณ์ข้างนอกที่เปลี่ยนไป
อืม ครับ
ง่ายๆเลยเอ้าตอนนี้มีแผนก็บอกว่ามีแผนจะกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดพี่โอได้ยินไหม
และ เห็นไหม
ห้าแสนล้านอ่ะเตรียม
กลับกลับกลายเป็นคิดเรื่องการคิดแผนกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ รัฐบาลตอนนี้
นี่
แว่วว่าจะมีการตั้งเรื่องตั้งเรื่องแล้วนะ
ครับ
ออกพรก กู้เงินวงเงินตกประมาณ ห้าถึงหก แสนล้าน
ห้าแสนล้านเนี่ยเป้าหมายเพื่ออะไรบ้าง กระตุ้นการบริโภคนี่เพิ่มตัว C ในประเทศ
อ่า
นะกำลังซื้อ
เพิ่มคอนซัมชันกำลังซื้อ
เพิ่มการลงทุนในประเทศอันนี้น่าสนใจ
เพิ่ม อันนี้เพิ่มตัวเอง
การลงทุนเนี่ยน่าสนใจแต่กำลังซื้อเนี่ยไม่แน่ใจ
อ่า
ว่าจะได้ประโยชน์ไหม ออกซอฟต์โลนช่วยผู้ประกอบการ แต่ผู้ประกอบการมีปัญหาใช่เลยนี่ใช่
ต่อ พี่วีตอนนี้กำลังคุยกับแบงค์ชาติมันลุมมาตุ้มตุ้มตำตุ้มตำกันอยู่เนี่ย
ครับ
เดิมทีแบงค์ชาติออกมาตรฐานสากลเป๊ะเลย
เออ
เราจะไม่อัดเงินเข้าไปอุดหนุนภาคเศรษฐกิจต่างๆเพราะนั่นจะเป็นการทำลายการแข่งขันเสรีและทำลายว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาการก้าวหน้าปล่อยให้แข่งกันเลย
เออ
ตอนนี้จะแก้เกณฑ์ใหม่สามารถอัดซอฟต์โลนไปช่วยเหลือกลุ่มบางกลุ่มที่มีปัญหาได้
เออ
ไม่รู้จะได้หัวได้ก้อย
คำถามคือห้าแสนล้านมาจากไหน
เออ
เกลี่ยงบประมาณ
ได้เท่าไหร่พี่
เคยพี่โอเคยเห็นการเกลี่ยงบประมาณแล้วประสบความสำเร็จไหม เพราะทุกคนก็หวง
นี่
คือบอกแล้วให้คิดใหม่เลย
ลุงตู่ลุงตู่มาจากคสช
สามล้านล้านอ่ะ ครับ ยัง
มาจากรัฐประหาร
ยังเกลี่ยไม่ได้เลย
เกลี่ยงบประมาณประธานโทษ
<laughs>
ได้ไม่ถึงห้าหมื่นล้าน
ปรับปรับงบกระตุ้นเศรษฐกิจได้เท่าไหร่แสนห้า
แสนห้า
เออปีจากปีหกแปด
อ่า
ธนาคารรัฐปล่อยกู้เติมเงินเข้าระบบเศรษฐกิจ
ไอ้นี่เขาเรียกเป็นอาร์มครับเป็นแขนขาของรัฐในการขับเคลื่อนทางนโยบาย
ออกพรกกฎหมายกู้เงินห้าแสนไอ้นี้เอาเลยฮะ
อ่า
เอาเลย
นี่คุณดูนะคำถามคือพอไหม
เอาเลย
เขาบอกว่าพี่วี
ครับ
กรณีภาษีทรัมป์ที่ทำให้กลไกกติกาการค้าของโลกมันพังอ่ะ
ครับ
มันแรงกว่าแฮมเบอร์เกอร์ไหม
โอ้ยเลยโอ้เทียบไม่ได้เลย
เอาละ hamburger crisis สมัยนั้นรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีกรจาติกวณิชเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
ออกพลกกู้เงินสองล็อตล็อตแรกคือห้าแสนล้านล็อตสองอีกประมาณสักห้าหกแสนล้าน
คำถามถ้ากรณีทำแบบนั้นนะฮะ
เออ
ออกพรกเนี่ยต้องมาดูนี้ฮะ
นี่
เพดานหนี้ปัจจุบันเนี่ย สิบสองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
นี่ปัจจุบันนะ
เพดานสัดส่วนหนี้ หกสิบสี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พีคำถามอยู่เฉยๆแบบนี้ถ้า
อ่ะ
จี ดี พี ลดต่ำลงเนี่ย
ลดต่ำ
สัดส่วนขึ้นนะ
ขึ้น
เพดานหนี้ที่วางไว้ตอนนี้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ผมว่าเวลามันขึ้นนะมันแบบไม่ขึ้นที่หกสิบสองเอ้ยไม่ขึ้นที่หกสิบหกไม่ขึ้นที่หกสิบเจ็ดมันทะลุหกสิบแปด
และถ้าคิดจาก จี ดี พี ปัจจุบันไม่ใช่ หนึ่งจุดแปด นะคิดจากสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
เนี่ย
อ่า
สามเปอร์เซ็นต์ คือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะต่อ จี ดี พี เนี่ย
ครับ
กรณีกู้เงิน ห้าแสน เนี่ยขึ้นไป หกสิบเจ็ด แต่ถ้าเกิด จี ดี พี ตกต่ำล่ะ
พรึบเดี๋ยวชนเลย
ทะลุเพดานไหม
ชน
คำถามคือมีคนหลายคนเสนอแนะบอกว่าอย่าไปห่วงเรื่องเพดาน
เออ
ขยายเพดานหนี้ไปคำถามขยายแล้วเงินส่วนนั้นแหละคุณมาทำอะไรหลายคนบอกว่า ห้าแสนล้านแล้วหนึ่งล้านล้านไปลงทุนระบบเช่นโครงการน้ำโครงการโลจิสติกต่างๆที่เป็นประโยชน์
พี่ พี่วีตอนนี้เขามีแผนการ สร้างระบบชลประทาน
ครับ
สร้างต้นทุน ในการผลิตให้กับเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ขุดขยาย
เออ
สร้างทางน้ำเพื่อเอาน้ำเข้าไปตรงพื้นที่เกษตรกรและให้เกษตรกรเกิดการผลิต ยี่สิบสอง ล้านคน ยี่สิบสอง ล้านคนเนี่ยเขาจะได้มีต้นทุนในการผลิต
คือถ้ากู้มาแล้วขยายเพดานหนี้แล้วมาทำเหล่านี้แหละแทนที่จะไปใส่
อ่า ใช่
consumption เนี่ย
อืม
เพิ่มกำลังซื้อเนี่ยไอ้นี่มันเป็น long term เช่นเนี่ยทำเรื่องของน้ำเกี่ยวกับเกษตรชลประทานหรือว่าไปสร้างเขื่อนที่ป้องกันกทมน้ำท่วมในอนาคตเนี่ย
อ่า เออ
แผนแผนเหล่านี้คือโครงการเหล่านี้ขยายเพดานอย่ากลัวว่าพวก
ทำเลย
credit rating เขาจะปรับลดนะถ้าเรากู้แล้วเนี่ยแผนในชัดเจนเนี่ยเขาไม่ว่าหรอกแต่ถ้าเรากู้แล้วเนี่ยเพดานหนี้ขึ้นเนี่ยแต่ไม่มีแผนชัดเจนไอเนี่ยเขาจะลดเครดิตเรา
อืม เอางี้นะ
ครับ
นายก ไอ้ตัวดิจิตอลวอลเล็ตอ่ะมันยังเหลือเงินก้อนหนึ่ง
ใช่ไหม
เอาเงินก้อนหนึ่งไปแจกคนรุ่นใหม่สิบแปดปีขึ้นไปที่ท่านสัญญาเขาไว้เอาไปแจกเขาเลย
เออ ครับ
เหลือจากก้อนนั้นปันเงินนั้นล่ะมารองรับวิกฤตเศรษฐกิจประเทศได้ไหม
เออต้องคิดนะ
ต้องคิดใหม่ครับคิดใหม่เลยไม่เช่นนั้นนะ
คิดใหม่หมดเลยนะ
พวกเราอ่ะยืนอยู่เฉยๆเจอแน่
<laughs>
เป็นจ่าเฉยไม่ได้ครับดูอัตราการขยายตัว
นี่ส่งออก
ของการส่งออกของไทย มันจะเห็นภาพหนึ่ง ท่านเห็นภาพไหมนี่ปีปีหกห้า
อ่าใช่
มาอย่างนั้นปีหกหกตกแล้วก็ขึ้นมาปีหกเจ็ด
ตก
นี่ค่อยๆไต่ขึ้นมาอย่างนี้ตอนนี้ปีหกแปดไตรมาสแรก
ไตรมาสหนึ่งอย่างพึ่งนั้นอย่างที่บอกคือพอเจอภาษีทรัมป์เนี่ยให้เวลาเก้าสิบวันเนี่ยส่งออกมันเร่งเลยเร่งส่งไปก่อนเพราะเพราะถ้าไม่เร่งเดี๋ยวเจอสุ่มเสี่ยงเจอภาษีใหม่
พรึบเลย เอาคุณดูไตรมาสสอง
ครับ
เราจะเห็นเลยตกลงเนี่ยเราเป็นไข้อยู่ ไอ ซี ยู หรือโคม่า
เออ
อ่า
นี่พี่โอนะดู
ภาคการผลิตของเราทั้งหมดในการส่งออกทั้งหมดตอนนี้ดีใจ สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านเหรียญสหรัฐ
เนี่ย
ในแต่ละเดือน
ดูไปอเมริกาดิ
อ่าไปอเมริกาสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่
นั่นไปอาเซียนสิบ สิบเก้า
ยี่สิบเอ็ด
ประเทศ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาจีน สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
อี ยู เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น เจ็ดจุดสอง
ครับ
อินเดีย หกจุดหนึ่ง นี่คือโครงสร้างการส่งออกตลาดสำคัญของไทย
และนอกจากส่งออก
ประเทศเหล่านี้เจอปัญหาหมด
ส่งออกตอนนี้ยังแบบเป็นฉากหน้าที่ยังวัดตัวเลขไม่ได้ขณะที่ฝั่งท่องเที่ยวบริการเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ให้จับตาทำไมท่องเที่ยวมาไทยนี่น้อยมากโดยเฉพาะท่องเที่ยวจีนซึ่งเป็นกำลังหลักเนี่ย
อืม เออ เออ
จีนยังออกจากประเทศตามปกติแต่ไปญี่ปุ่นกับไปเวียดนามมากกว่าเรา
อืม
ไอ้นี้ก็บอกเป็นวิกฤตของนักท่องเที่ยวจีนที่มาไทยเลยนะว่าได้ตัวเลขเนี่ย
ดูนี่คือสัดส่วนนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางสี่ประเทศหลักตอนนี้เติบโตหมด
ครับ
ญี่ปุ่น สองจุดสามหก ล้านคน
ครับ
เพิ่มไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ
เออในญี่ปุ่นนะ
เวียดนาม
เวียดนามเป็นไง
หนึ่งจุดหก ล้านคนเพิ่ม เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
มาเลเซียสองเดือน
มาเลเซียสองเดือนแรก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ไปดูของเราดิ
มาดูของพี่ไทย
ติดลบ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ติดลบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกันเนี่ยกุมภากุมภานะหกเจ็ดกับหกแปดติดลบสี่สิบสาม
คุณเห็นไหม อ่า เทียบเดือนต่อเดือนนะ
มีนามีนามีนาหกเจ็ดหกแปดติดลบสามสิบสาม โอ้โหนี่คือต้องตั้งคำถามแล้วเกิดอะไรขึ้นกับนักท่องเที่ยวจีนซึ่งเป็นตัวหลักถ้าไปดูกราฟนะพี่โอถ้าไปดูเส้นกราฟ
คุณเห็นภาพไหม นี่ คุณไปดูกราฟนะ
จะเห็นชัดเจนเลย
กราฟ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
นี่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 ดูดิดูพี่โอดูนี่
ที่นักท่องเที่ยวจีน
เทียบเวียดนาม
เข้าไปเที่ยวเวียดนามเหนือกว่าไทยนี่พี่วีตั้งแต่ปี สองศูนย์สองสี่
เส้นนี้เส้นนี้คือไทยเส้นนี้คือเวียดนามครับ
ไทย เหนือกว่ามาตลอดเลย
นี่เหนือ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 
ปั๊บปั๊บนี่พอ
ปี
มกราคม
กุมภากุมภา
กุมภามีนา
กุม
ไทยนักท่องเที่ยวจีนหัวทิ่มในขณะที่เวียดนามเป็นไง
โอ้โห ขึ้นเลยโอ้โหนี่
มันบอกเราได้เรื่องหนึ่งครับ
ครับ
ถ้าเราเป็นประเทศที่พึ่งพาภาคการท่องเที่ยวมาเป็นหัวใจหลักตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่วี
ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แล้วนะขึ้นเรื่อยๆนะอาจจะถึงเขาบอกใกล้ๆยี่สิบเหมือนกันด้วยซ้ำไป
เมื่อกลุ่มนักท่องเที่ยวหลัก
ครับ
เปลี่ยน แนวคิดเปลี่ยน landscape ของกลุ่มประเทศที่เดินทางไป เราเนี่ยอยู่เฉยๆกระเทือนแน่ การท่องเที่ยว นายกรัฐมนตรีต้องพิจารณาเรื่องนี้ให้ถี่ถ้วนครับ
ครับ โอ้นี่การท่องเที่ยวเนี่ยจีนเที่ยวเวียดนามแซงไทยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยและที่ผ่านมาผู้นำของจีนเนี่ยมาสามประเทศฮะ
อืม
กัมพูชา ก็ฟังขึ้นว่าเจ็ดสิบห้าปีใช่ไหมความสัมพันธ์นะเออมาเลเซียเนี่ยเพราะเป็นประธานอาเซียนก็ฟังขึ้นใช่ไหม
อ่า อ่า
เวียดนามเนี่ยคืออะไรฮะไปเวียดนามเนี่ยคืออะไรครับไม่ไม่แวะไทยนี่คืออะไรฮะ
โอ้
ไปเนี่ยคำถามอยู่นะฮะ
เอาไปดูแลนักลงทุนไปพูดคุยเรื่องนักลงทุนเพราะนักลงทุนจีนไปเวียดนามเยอะ
โอ้ไม่รู้แหละต้องบอกว่า
แต่ไทยอ่ะสัมพันธ์กี่ปีเนี่ย
ห้าสิบปี
ห้าสิบปี
ปีนี้ครบห้าสิบปีฮะความสัมพันธ์ไทยจีน
ไม่แวะมาหน่อยหรือลุงศรี
<laughs> เพราะเศรษฐกิจไทยตอนนี้ต้องบอกว่าวิบากกรรมมากนะฮะเจอทั้งข้างนอกและจังข้างในและยิ่งเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เป็นกำลังหลักของไทยอยากนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไปเวียดนามมากกว่าไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยถือว่าเป็นวิกฤตของภาคการท่องเที่ยวภาคการท่องเที่ยวเป็นความหวังของเราที่หวังว่าภาคบริการการท่องเที่ยวซอฟต์พาวเวอร์หลักๆเนี่ยจะมาทดแทนเรื่องของภาคการส่งออกที่ลดต่ำลงและการลงทุนต่างๆถึงวันนี้คำถามใหญ่ๆการท่องเที่ยวเป็นโจทย์ที่ต้องเป็นวาระแห่งชาติที่นายกและหน่วยงานเกี่ยวข้องต้องมาคิดแล้วว่าทำยังไงให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยฟื้นกลับมาและก็เศรษฐกิจภาพรวมเนี่ยกลับมาสร้างความเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ